ตอนนี้เรามาถึงวัดร่องเสือเต้นกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในก่อนนะคะ ตอนนี้ คนค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อน แต่ว่าก็สามารถจอดรถด้านนอกแล้วก็ด้านในได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในโบสถ์นะ วัดนี้ก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่คนท่องนักท่องเที่ยวชอบมากันนะคะ ก็คือวัดร่องเสือเต้นนะคะ
ประวัติของวัดมีความเป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเหมือนกันนะคะเพื่อนๆชื่อของวัดก็บ่งบอกถึงความน่าตื่นเต้นแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าประวัติความเป็นมาของวัดนี้เป็นมายังไงลอง search อยู่ในพิกิมีเดียได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าจะให้เราเล่าก็คงเล่ากันไม่หมดนะคะ วัดนี้ตั้งอยู่ตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะคะเพื่อนๆ ความสวยงามในวัดแห่งนี้นะคะ เกิดขึ้นจากฝีมือของศิลปินชาวพื้นบ้านนะคะ คุณพุทธากาบแก้วหรือสลานกนั่นเองนะคะ ได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาและเป็นลูกมือของอาจารย์เฉลิมชัย ซึ่งดูแล้วนะคะ ฝีมือแบบว่าโอ้สุดยอดจริงๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ภายในโบสถ์นะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ ถ้าใครได้เข้ามาแล้วนะคะ ก็ ไม่อยากจะออกไปเลยนะคะ
วัดร่องเสือเต้นที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า bluetemple นะคะเพื่อน สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ทุกคนวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ
รอบๆโบสถ์ข้างนอกนะคะ ก็มีความสวยงามที่ไม่แพ้กับด้านในเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ สังเกตดูนะสีนะคะ สีน้ำเงินหรือว่าเขาเรียกว่าสีครามนั่นเองนะ ที่มีความตรงกันข้ามกับสีทองนะคะ แล้วพออยู่รวมๆกันแล้วมันทำให้รู้สึกว่าวัดนี้มีความโดดเด่นมากเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ ช่วงเวลาที่วัดจะเปิดให้ประชาชนนะคะ เข้าไปกราบไหว้ขอพรก็คืออยู่ช่วงเวลาประมาณ เจ็ดโมงถึงสองทุ่มนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ได้แวะมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะคะ อย่าลืมแวะมากราบพระขอพรที่วัดร่องเสือเต้นกันนะคะ เพราะว่าวัดร่องเสือเต้นจะอยู่ไม่ห่างไกลจากในเมืองสักเท่าไหร่นะคะ มาได้ง่ายๆเลยค่ะ
ของโบสถ์นะเพื่อนๆ ด้านหลังของโบสถ์ก็จะมี พระพุทธรูปยืนอยู่ สวยงาม ด้านหลังของวัดนะคะเพื่อนๆ สวยงามเช่นกันนะคะ